ส่องภาพล่าสุดน้องวีจิ ลูกสาวพ่อหนุ่มศรรามโตเป็นสาว เตรียมไว้หนวดรอ หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ และคุณแม่มายุรีเทพพิทักษ์ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องโดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัยสองขวบ ต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้น ก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเองก็ดูเป็นคนที่สดใสร่าเริงเอามากๆ ล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องวีจิ ดูโตเป็นสาวมากๆกับลูกสาวผมหยิก พร้อมยิ้มหวานโชว์ให้พ่อหนุ่มศรรามงานนี้ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อเตรียมไว้หนวดรอได้เลยจ้า เพราะลูกสาวยิ่งโตก็ยิ่งสวย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ